ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา คือภาษีที่จัดเก็บจากบุคคลธรรมดา หรือบุคคลทั่วไปที่มีรายได้ตามเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนด โดยปกติแล้วจะจัดเก็บเป็นรายปี ผู้มีเงินได้มีหน้าที่ต้องยื่นแบบแสดงรายการภาษีที่กำหนด ในระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคมของปีถัดไป อย่างไรก็ตาม ผู้มีเงินได้บางประเภท กฎหมายกำหนดให้ยื่นแบบเสียภาษีตอนครึ่งปี หรือ ภงด94 ด้วย ใครมีหน้าที่ต้องยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ผู้มีหน้าที่ยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ได้แก่ ผู้มีเงินได้พึงประเมินตามเกณฑ์ขั้นต่ำ ดังต่อไปนี้ เงินได้พึงประเมินประเภทที่ 1 หรือ 40 วงเล็บ 1 หากมีมากกว่า 120,000 บาทต่อปี เงินได้พึงประเมินประเภทอื่นๆ 40 วงเล็บ 2 ถึง 40 วงเล็บ 8 มากกว่า 60,000 บาทต่อปี ถึงแม้ว่ากฎหมายจะกำหนดให้ผู้มีเงินได้พึงประเมินมากกว่า 120,000 บาทต่อปี มีหน้าที่ในการยื่นแบบแสดงรายการภาษี แต่หากคุณมีเงินได้สุทธิไม่เกิน 150,000 บาทต่อปี ก็จะได้รับการยกเว้นและไม่ต้องเสียภาษี เงินได้พึงประเมิน คือเงินได้ที่กฎหมายกำหนดให้ต้องนำมาคำนวณภาษี หมายรวมถึงเงินเดือนและรายได้อื่นๆ เช่น ดอกเบี้ย เงินปันผล เป็นต้น เงินได้สุทธิ คือ เงินได้ทั้งปี หลังหักค่าใช้จ่ายและค่าลดหย่อนต่างๆแล้ว เงินได้พึงประเมินมีอะไรบ้าง แบ่งออกเป็นกี่ประเภท กฎหมายได้แบ่งประเภทเงินได้พึงประเมิน มาตรา 40 แห่งประมวลรัษฎากร ออกเป็น 8 ประเภท ดังนี้ 40 วงเล็บ 1 เงินเดือน เงินได้ประเภทที่ 1 เงินเดือนหรือค่าตอบแทนจากการทำงานประจำ 40 วงเล็บ 2 ค่าจ้างทั่วไป เงินได้ประเภทที่ 2 เงินค่าจ้างทั่วไปจากการรับจ้างทำงานที่ไม่ได้อยู่ในรูปแบบงานประจำ หรือในฐานะเจ้านายลูกน้อง เช่น เงินได้จากการทำงานฟรีแลนซ์ และค่านายหน้าเป็นต้น 40 วงเล็บ 3 ค่าลิขสิทธิ์ ค่าทรัพย์สินทางปัญญา ค่ากู๊ดวิล เงินได้ประเภทที่ 3 ค่าลิขสิทธิ์ เช่น ค่าตอบแทนจากหนังสือ เพลง ภาพยนตร์ หรืองานศิลปะ ค่าทรัพย์สินทางปัญญา เช่น เครื่องหมายการค้า สิทธิบัตร หรือแบบผลิตภัณฑ์ ค่ากู๊ดวิล คือ มูลค่าเพิ่มของธุรกิจที่มีมากกว่าสินทรัพย์ที่จับต้องได้ เป็นมูลค่าที่เกิดจากชื่อเสียง ความน่าเชื่อถือ ฐานลูกค้า หรือปัจจัยอื่น ๆ ที่ทำให้ธุรกิจมีมูลค่าสูงกว่าทรัพย์สินที่มีอยู่ 40 วงเล็บ 4 ดอกเบี้ย เงินปันผล เงินประโยชน์จากการลงทุน เงินได้ประเภทที่ 4 เงินได้ที่เป็นผลประโยชน์จากการลงทุน เช่น ดอกเบี้ย เงินปันผล เงินส่วนแบ่งกำไร เป็นต้น 40 วงเล็บ 5 ค่าเช่า เงินได้ประเภทที่ 5 เงินได้จากการให้เช่าทรัพย์สิน 40 วงเล็บ 4 ค่าวิชาชีพอิสระ เงินได้ประเภทที่ 6 เงินได้จากวิชาชีพอิสระ ได้แก่ วิชากฎหมาย การประกอบโรคศิลปะ วิศวกรรม สถาปัตยกรรม การบัญชี และการประณีตศิลปกรรม 40 วงเล็บ 7 ค่ารับเหมา เงินได้ประเภทที่ 7 เงินได้จากการรับเหมาที่ผู้รับเหมาต้องลงทุนด้วยการจัดหาแรงงานและสิ่งของ 40 วงเล็บ 4 เงินได้อื่น ๆ เงินได้ประเภทที่ 8 เงินได้อื่น ๆ ที่ไม่ได้อยู่ในเงินได้พึงประเมิน ประเภทที่ 1 ถึง 7 และเป็นเงินได้ที่ไม่ได้รับการยกเว้นภาษี เช่น เงินได้จากธุรกิจ เงินได้จากการขายสินค้าออนไลน์ เป็นต้น
เงินได้ประเภทที่ 8 นะครับ หรือ 40 วงเล็บ 8 สำหรับคนทำอาชีพอิสระนะครับ เงินได้ประเภทนี้คือรายได้มาจากกิจการเกือบทุกรูปแบบที่ไม่ได้ระบุอยู่ในประเภทที่ 1 ถึงประเภทที่ 7 นะครับ เช่น รายได้จากธุรกิจ หรือว่าการค้าขาย การพาณิชย์ การเกษตร หรือว่าอุตสาหกรรมนะครับ หรือว่าจะเป็นรายได้จากการขายของออนไลน์ ซึ่งเป็นที่นิยมในปัจจุบันนะครับ รวมถึงรายได้จากการขายอสังหาริมทรัพย์ หรือว่าการขายหน่วยลงทุนคืน RMF นะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นรายได้ประเภทที่ 8 นะครับ พูดง่ายๆก็คือคุณเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ทำอาชีพอิสระ เปิดร้านอาหาร หรือว่าทำธุรกิจขนาดเล็กนะครับ เงินได้ของคุณส่วนใหญ่เนี่ยมักจะอยู่ในกลุ่มประเภท 40 วงเล็บ 8 นะครับ การหักค่าใช้จ่ายสำหรับเงินได้ 40 วงเล็บ 8 นะครับ จะมีอยู่ 2 ทางเลือกด้วยกันนะครับ ทางเลือกที่ 1 ก็คือหักค่าใช้จ่ายตามจริงนะครับ เงื่อนไขก็คือคุณต้องเก็บเอกสารและหลักฐานในการใช้ค่าใช้จ่ายทั้งหมดไว้นะครับ เกี่ยวกับการสร้างรายได้ เช่น บิลซื้อของค่าเช่าหรือค่าจ้างนะครับ ส่วนข้อดีก็จะมีหากค่าใช้จ่ายของคุณสูงมากเนี่ย เช่นเกิน 60% ของรายได้เนี่ย การหักตามจริงจะช่วยลดภาษีได้มากกว่านะครับ ทางเลือกที่ 2 ก็จะเป็นหักค่าใช้จ่ายแบบเหมาครับ เงื่อนไขก็คือไม่ต้องมีหลักฐานค่าใช้จ่าย แต่ต้องหักตามอัตราที่กฎหมายกำหนดนะครับ อัตราทั่วไปแล้วสำหรับเงินส่วนใหญ่ใน มาตรา 40 วงเล็บ 8 เนี่ยจะสามารถหักแบบเหมาได้ 60% ซึ่งเป็นอัตราที่สูงและสะดวกมาก อัตราพิเศษนะครับสำหรับนักแสดงสาธารณะ เช่น ดารา นักร้อง นักอาชีพ จะมีเพดานที่แตกต่างกันนะครับ เพื่อความเป็นธรรม โดยจะหักแบบขั้นบันไดนะครับ 1 ก็คือ 300,000 บาทแรกเนี่ยหักเหมาได้ 60% ส่วนที่เกิน 300,000 บาทเนี่ยหักเหมาได้ 40% นะครับ แต่รวมกันทั้งหมดต้องหักได้ไม่เกิน 600,000 นะครับ
ฟรีแลนซ์เป็นอาชีพเงินได้ประเภทที่2หรือ 40 วงเล็บ 2 คือรายได้รูปแบบ รับจ้างทั่วไป รับทำงานเป็นครั้งคราวที่ไม่มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์เป็นเจ้าของหรือลูกน้อง ได้แก่ค่าจ้างฟรีแลนซ์ ค่าคอมมิชชั่น ค่าธรรมเนียม ค่านายหน้า การรีวิวสินค้า การออกแบบกราฟิก งานเขียนและแปลภาษา ค่าตอบแทนพริตตี้ พิธีกร หรือ MC ซึ่ง ผู้รับเงินมีหน้าที่ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา โดยแบ่งอาชีพฟรีแลนซ์หลักๆได้ดังนี้ ฟรีแลนซ์ที่ทำงานเป็นโปรเจกต์ ฟรีแลนซ์ที่มีอาชีพทำงานเป็นประจำอยู่แล้ว แต่มารับทำงานฟรีแลนซ์เป็นอาชีพเสริม ฟรีแลนซ์ที่ทำงานมีรายได้หลายทางหรือหลายอาชีพในวันเดียวกัน เช่นขายของ รับงานเขียน หรือให้บริการด้านอื่นๆ ฟรีแลนซ์ที่ทำงานคล้ายงานประจำ แต่เป็นการทำงานแค่ชั่วคราว โดยจะรับงานเพียงลูกค้ารายเดียว และทำงานผูกมัดกันเป็นระยะเวลาสั้นๆ ประมาณ 2-4 เดือน ตามกฎหมายได้กำหนดไว้ว่าผู้ที่เป็นฟรีแลนซ์หรืออยู่ประเภทรับเหมาหรือบริการ เช่นการจ้างผลิตสินค้า จ้างทำนามบัตร จ้างรีวิวสินค้า งานเขียนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ต้องใช้อุปกรณ์ของคนรับทำ ผู้ว่าจ้างไม่ได้เป็นคนจัดหาหรือหาของให้จะถือเป็น จ้างรับเหมาหรือบริการ รายได้จะต้องถูกหักภาษี ณ ที่จ่าย 3% แต่ว่า ถ้าผู้ว่าจ้างมีอุปกรณ์ให้ครบ เช่นจ้างพิมพ์งาน จ้างทำนามบัตร ค่านายหน้าขายของ ส่วนแบ่งค่าคอม จะจัดอยู่ประเภทการจ้างทำงาน ซึ่งภาษีหัก ณ ที่จ่ายจะคำนวณ แบบภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา หักภาษี ณ ที่จ่ายต่ำสุด 0% แบบเดียวกันกับค่าจ้างและเงินเดือน ซึ่งผู้จ้างจะหักไว้ก่อนจ่ายเงินค่าจ้างให้ และผู้รับเงินต้องยื่นภาษีบุคคลธรรมดาประจำปีอีกหนึ่งครั้ง การหักค่าใช้จ่ายสำหรับอาชีพฟรีแลนซ์ซึ่งอยู่ในเงินได้ประเภทที่ 2 สามารถหักค่าใช้จ่ายเงินได้ 50% ของเงินได้ แต่ได้สูงสุดไม่เกิน 100,000 บาท และถ้าหากผู้มีเงินได้ทั้งเงินได้ประเภทที่ 1 และประเภทที่ 2 ให้นำเงินทั้ง 2 ประเภทรวมกัน แต่หักค่าใช้จ่ายได้ไม่เกิน 100,000 บาทครับ
ต่อไปนะคะเราก็จะมาพูดถึงวิชาชีพอิสระตามมาตรา 40 วงเล็บ 6 แห่งประมวลรัษฎากรค่ะ ตามมาตรา 40 แห่งประมวลรัษฎากร ได้กำหนดประเภทของเงินได้พึงประเมินไว้ทั้งหมด 8 ประเภท ซึ่งประเภทที่ 6 หรือที่เรียกว่าอาชีพอิสระ เป็นประเภทที่กล่าวถึงเงินได้จากการประกอบวิชาชีพเฉพาะ ที่ต้องอาศัยความรู้ ความชำนาญ และความรับผิดชอบในอาชีพของตน โดยไม่ได้เป็นลูกจ้างของใคร แต่ประกอบวิชาชีพด้วยตนเองอย่างอิสระค่ะ ตัวอย่างของวิชาชีพอิสระที่กฎหมายระบุไว้ในมาตรา 40 วงเล็บ 6 นะคะ ตัวอย่างแรกก็จะเป็นวิชากฎหมายค่ะ เช่น พวกทนายความที่ปรึกษากฎหมาย หรือโนตารีพับลิกค่ะ วิชาแพทย์เช่น แพทย์ทั่วไป ทันตแพทย์ หรือสัตวแพทย์ค่ะ วิชาวิศวกรรมที่ต้องใช้ความรู้ด้านเทคนิคในการออกแบบควบคุมงานหรือประเมินโครงสร้างค่ะ วิชาสถาปัตยกรรม เช่น สถาปนิก ผู้ออกแบบอาคาร หรือที่ปรึกษางานก่อสร้าง วิชาบัญชี เช่น นักบัญชี ผู้ตรวจสอบบัญชี หรือที่ปรึกษาทางภาษีค่ะ วิชาการประณีตศิลปกรรม เช่น จิตรกร ประติมากร หรือศิลปินที่สร้างผลงานจากฝีมือตนเองค่ะ ซึ่งผู้ประกอบวิชาชีพเหล่านี้นะคะ ก็จะถือว่าเป็นผู้ที่มีเงินได้ตามมาตรา 40 วงเล็บ 6 หมายความว่าเขาต้องนำรายได้จากการประกอบอาชีพอิสระมาคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เช่นเดียวกับอาชีพอื่นๆ ค่ะ อย่างไรก็ตามการเสียภาษีของผู้ประกอบวิชาชีพอิสระจะมีลักษณะเฉพาะคือ สามารถหักค่าใช้จ่ายได้ตามจริง หรือเลือกหักแบบเหมาได้ โดยปกติจะหักเหมาได้ 60% ของรายได้ และต้องเสียภาษีจากส่วนที่เหลือ นอกจากนี้ยังสามารถหักค่าลดหย่อนต่างๆ ได้ เช่น ค่าลดหย่อนส่วนตัว คู่สมรส บุตร หรือประกันชีวิต ตัวอย่างเช่น สมมุติว่านักบัญชีอิสระมีรายได้จากการรับทำบัญชีปีละ 500,000 บาท หักค่าใช้จ่ายแบบเหมาแล้ว 60% เท่ากับ 300,000 บาท จะเหลือรายได้สุทธิ 200,000 บาท ซึ่งต้องนำไปยื่นแบบภงด 90 เพื่อคำนวณภาษีต่อไปค่ะ นอกจากนี้ผู้ประกอบวิชาชีพอิสระยังมีหน้าที่ต้องเสียภาษีกลางปีด้วย โดยยื่นแบบภงด 94 ภายในวันที่ 30 กันยายนของทุกปี และยื่นแบบภาษีประจำปีภงด 90 ระหว่างวันที่ 1 มกราคม ถึง 8 เมษายนของปีถัดไปค่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญคือการออกใบเสร็จหรือเอกสารหลักฐานให้ลูกค้า ผู้ประกอบวิชาชีพอิสระต้องออกหลักฐานแสดงรายได้อย่างถูกต้อง เพื่อใช้ยืนยันรายได้ในการคำนวณภาษี และหากมีรายได้ถึงเกณฑ์ที่ต้องจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ VAT ก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยเช่นกันค่ะ สรุปนะคะ วิชาชีพอิสระคืออาชีพที่ใช้ความรู้ความชำนาญเฉพาะตัว โดยไม่อยู่ในฐานะลูกจ้าง ผู้ที่ประกอบวิชาชีพนี้ มีอิสระในการทำงาน แต่ก็มีหน้าที่ต้องเสียภาษีเช่นเดียวกับอาชีพอื่น ๆ การเข้าใจมาตรา 40 วงเล็บ 6 จึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้ที่ต้องการประกอบอาชีพในสายอิสระ เพราะช่วยให้เรารู้หน้าที่ทางภาษี และสามารถวางแผนรายได้ได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายค่ะ
ต่อไปจะพูดถึงการยื่นภาษีนะครับ ผู้ประกอบอาชีพที่จัดอยู่ในผู้มีเงินได้ประเภท 2-8 หรือเงินได้ 40 วงเล็บ 2 ถึง 40 วงเล็บ 8 ครับ หลายประเภทหรือประเภทเดียว ยื่นภาษีบุคคลธรรมดา เวลายื่นแบบภาษีต้องเลือกยื่นแบบภงด 90 คือแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา โดยให้ยื่นแบบช่วงระหว่างเดือนมกราคมถึงมีนาคมของทุกปีครับ นอกจากภงด 90 ที่กล่าวมาข้างต้นแล้วก็ยังมีการยื่นภาษีแบบครึ่งปี หรือว่าภงด 94 นะครับสำหรับผู้มีเงินได้ประเภทที่ 5 6 7 และ 8 หรือว่ามาตรา 40 วงเล็บ 5 ถึงวงเล็บ 8 นะครับ เพื่อได้คำนวณภาษีและได้เฉพาะในส่วนของที่ต้องจ่ายในครึ่งปีของ 6 เดือนแรกนะครับ คือช่วงระยะเวลาระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายนครับ ทางนี้นะครับจะยกเว้นผู้มีเงินได้ประเภทที่ 1 2 3 และ 4 นะครับ ไม่ต้องเสียภาษีครึ่งปี แต่ถ้าผู้มีรายได้ประเภทที่ 1 ถึง 4 นี้มีรายได้หลายทาง เช่น มีรายได้ที่ประเภทที่ 5 6 7 และ 8 ด้วย ก็จะต้องยื่นภงด 94 เพื่อคำนวณภาษีครึ่งปีนะครับ ในส่วนรายได้ประเภทที่ 5 6 7 และ 8 โดยแบบยื่นนะครับ จะต้องยื่นได้ในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงกันยายนของปีนั้นๆครับก็ในส่วนต่อไปนะครับ เราจะมาพูดถึงกรณีที่ไม่ชำระภาษีตามกำหนดเวลา ถ้าไม่ชำระภาษีตามกำหนดเวลา หรือชำระไม่ถูกต้อง จะต้องมีความผิดอย่างไรบ้าง เรามาดูกันครับ ในกรณีแรกนะครับ จะพูดถึงกรณีไม่ชำระภาษีในเวลาที่กำหนดนะครับ จะต้องเสียเงินเพิ่มอีกร้อยละ 1.5 ต่อเดือน เศษของเดือนให้นับเป็น 1 นะครับ แล้วก็ทางนี้ของเงินเดือนภาษีที่ต้องชำระนับวันตั้งแต่ที่พ้นเวลายื่นรายการจนถึงวันที่ชำระภาษีนะครับ กรณีต่อไปจะเป็นกรณีที่ 2 กรณีที่เจ้าพนักงานตรวจสอบออกหมายเรียก และปรากฏว่ามิได้ยื่นแบบแสดงรายการไว้ หรือยื่นแบบแสดงรายการไว้ แต่ชำระภาษีขาดหรือต่ำไป นอกจากจะต้องรับผิดชอบในภาษีส่วนนั้นแล้ว ยังต้องรับผิดชอบในการเสียเบี้ยปรับอีก 1-2 เท่า ของภาษีที่ชำระแล้วแต่กรณี เงินเบี้ยปรับดังกล่าวอาจจะลดหรืองดได้ตามระเบียบที่อธิการบดีกำหนดโดยอนุมัติโดยรัฐมนตรี กรณีต่อไปจะเป็นกรณีที่ 3 กรณีที่ไม่ยื่นแบบแสดงรายการภงด 90 ภงด 91 หรือภงด 94 ภายในระยะเวลาที่กำหนดนะครับ ต้องระวางโทษปรับทางอาญาไม่เกิน 2,000 บาทครับ กรณีต่อไปนะครับจะเป็นกรณีที่ 4 กรณีที่จงใจ แจ้งข้อความเท็จ หรือแสดงหลักฐานเท็จ หรือฉ้อโกงนะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงหรือพยายามหลีกเลี่ยง การเสียภาษีอากร มีโทษจำคุกตั้งแต่ 3 เดือนถึง 7 ปี และปรับตั้งแต่ 2,000 บาทถึง 200,000 บาทครับ กรณีต่อไปนะครับจะเป็นกรณีสุดท้าย กรณีที่เจตนาละเลย ไม่ยื่นแบบแสดงรายการ เพื่อหลีกเลี่ยงการเสียภาษีอากร มีโทษปรับไม่เกิน 200,000 บาท หรือจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ